หาสาวเล่นนะสาวเล่น
กดดิเฮ้ยเฮียวัยรุ่น FF
เฮีย
กดดิ
ตั้งไอ้วอลอีกแป๊บนึงเฮีย นะครับ แพทอะตึงจริงใช่เหรอมีคนบอกว่าไม่ตึงเหรออะไรวะ แล้วกูไปแย่งเขาฟาร์มทำเฮียอะไรเนี่ย แล้วกูอยู่กับ
เอาดิ เอาดิกำลังไป
หุย
เนี่ยเอาดิ
น้องฟอร์เรนว่ะฟอร์เรนว่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิ
ฟอร์เรนติโก้ว่ะ
เอาดิเก็บครึ่งหลอดไปดิ
เฮ้ย พระอาจารย์แบงค์ กูพิกเกอร์ตามเลย พระอาจารย์เฮ้ย
อะไรก้าว ไปช่วยเพื่อนพี่ไปช่วยเพื่อน
เฮีย
ไม่น่าเล่นตัวนี้
ชอบตัวนี้แหละตัวนี้แหละคือมึงเลยตัวนี้เลย
แล้วเสือเก่งตัวนี้ดิสิมาดิมาดิเฮ้ยมันหิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะ
เอาวะเอาวะ
นี่ไงนี่ไง
น้องเอาวะน้องเอาวะ
นี่ไงนี่ไงแล้วกูเอาให้ไอสัตว์นี่กูโยนบาดใส่หัวมึงดิเหี้ย
เฮ้ยตัวจะเฮี้ยมาจากไหนวะ
เฮ้ยตัวมันมาจากไหนวะ
กูงงเลยเฮี้ยมาจากไหนวะน้องโผล่มาจากไหนไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
อ๋อน้องอยู่บนหัวพี่น้องคนนี้จะอยู่บนหัวเว้ย
เอาเหรอ
จะอยู่บนหัวศัตรูใช่ใช่
เจอกูโอ้ยไม่ได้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 ถอยถอยถอยครับกูเคลียร์คลิปอยู่ข้างหลัง
เจ้าก็เอาเจ้าก็เอาเจ้าก็เอาเอาดิ
เอาเดี๋ยว
มาพระอาจารย์มาแล้ว
แย่ละแย่ละกูเข้ากูเอ้ยเหี้ยมันแปลงร่างกูเป็นตัวอื่น
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เหี้ยเอาเลยเลยพี่ไม่ไหวพี่เลือดน้อยละกลับก่อน
มันโยนอันนี้ไม่ค่อยโดนตอนที่ผมไปอ่ะไม้
โอ้โหฟอร์เรน
ลำไอ้เหี้ยลำไปไอ้เหี้ย
ฟอร์เรนวิ่งเข้าป้อม
ไอ้เหี้ยลำเองตายเอง
เรียบร้อยตายปะ ไม่ตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย ยิงงี้ป้อมได้เลยพี่มันไม่มีคลิปไป
ใจเย็นดิกูก็ไม่มีคลิปไปเนี่ย มึงจะให้กูทำยังไงอะ รอคลิปอยู่ เฮ้ยฟอร์เรนมึงเกินไปเปล่าเกินไปเปล่ามึงคิดว่ามึงเป็นใครวะมึงเก่งจังวะ กู flicker ดิครับเฮ้ยเฮ้ยมึงเก่งจริงนะเนี่ย เอาดิแลกกันไปตายป้อมสวยฟอร์เรนไม่โหดจัดอะ กูว่าแล้วฟอร์เรน ตัวน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฟอร์เรนนะครับ
เอาดิเอาดิเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอะไรเดี๋ยวมันล้วงพี่อยู่เนี่ยไอ้ฟอร์เรน
พระเอกมาจนได้
21 มิถุนา มึงต้องเพลงนี้ดิมันผิดเพลงแล้วโอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ดิไม่ใช่
ไม่เข้าธีมเลยน้อง
เกลียดตัวเองไอ้เหี้ย ก็ไปก็ต้องกดตัวนี้มา
แล้วกดตัวนี้มาด้วยนะ เป้วแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอร์เรนจะไม่กลับบ้านเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟอร์เรนมาวะ
อุ้ยฟอร์เรนจ๋าสวัสดีจ้ะ
แตกสวย
เดเจนารี
ฟอร์เรนโดนกดละไม่น่าโหดละดูทรง
ไอ้เหี้ยบาดพี่มันคม
แบบพี่มันคม มันไปแล้วมันจะไปเลนกลางไงนะ
มันจะกล้ามาใช่ไหมมันจะกล้ามาใช่ไหม้
โอ ย
โอ้ยสวัสดีจ้าไม่
แล้วบาทกำลังจะคว่ำ
บาดกูมันคมไอ้สัตว์แล้วบาดกูมันคมไง นี่ไง
เอ้ยไม่ต้องถือมือพี่เลยว่ะกำลังไปช่วยเลยซิวจะ
นี่ไง แล้วบาดกูมันคม
บาทก็คมหัวก็โกน
อย่าครับ ลาลาลาตีป้อมไปเพื่อน
สวยโอ้ยเหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนป้อมยิงโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์คลิปก็มี
ไอ้เหี้ยเอเดนจะเอากูเพื่อน
แตก ไอ้เหี้ยกูแบบกั้นใจฆ่ามันอะเพราะว่ากูเลือกกูเหลือยังน้อยอะ
ไอ้เหี้ยสามตัวลุมพระไอ้ถาดดีนั่นที่วิโยมมา
ญาติโยมแบบจิตศรัทธาช่วยเหลือ
โยมมาช่วยเอ้ยเหี้ยพอยกไม่ยกอ่ะคนละหมัดแต่ต่อยมันไม่อะ ไปละไอ้เหี้ย นะ
โอเค
อุ้ยไม่ตายเฮ้ยมันมีฮิว
อีลามาอีลามา
อีล่ะเอ้ยยังคิดฮอดเจ้าเด้อ
เอาดิเอาดิมึงเอากูมามึงว่าใครจะโหดกว่ากันมาดิมาดิหนูมาเร็ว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 แปะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจะเอาพี่หรือพี่ทำตัวหวั่นๆนี่เสียแล้วน้อง แตกไป เฮ้ยฟอร์เรนจะเมียนกูแล้วอ่ะเรียบร้อยกูแตก ดูทรงว่าเราน่าจะทรงดีนะน่าจะชนะนะ
โอ้ยเฮียเนี่ยเข้ามาแล้วมาได้ป้อมกูก็เอา
สวยน้อง คาบูดอะเรียบร้อย
จบบ้านไปเพื่อนตีบ้านพี่ตีบ้าน จริงๆตีป้อมเรียบร้อย
สวย อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ขวัญใจวัดป่า
ที่นั่นมีอะไรบ้างอ่ะนี่นั่นโอเคงั้นเอาเป็นร่างสถานะมาแล้วกัน
มันคิดว่ามึง
อ๋อแล้วมันไปไหนเนี่ยเฮ้ย
อ้าวไม่อยู่อ่ะอ้าวกูเอาด้วยแล้วกันทั้งนั้น
แล้วแวนกูเอาแดงคืออะไรอ่ะเฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาย
เรียบร้อยแวนกู ล่อแดงไปแล้วหนึ่ง
ดีนะที่เราสองคนไม่ใช่ฟาร์มพี่
ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
มา บ้านพี่บ้านพี่
โอ้ยพี่โดนไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยผมดึงมาสองตัวแล้วอ่ะ พี่โคตรแหลมมาพี่รู้ตัวไหมพี่โคตรแหลมเลยอ่ะ
แหลมแน่นอนไม่ถูกนะลองดูปะล่ะ ดีไงโอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย3 ครั้งโดน3 ครั้ง
แล้วกู flicker เข้าป่า ไปโดนมันอยู่ในป่าตัวหนึ่ง้
เย ยิ้มหายแล้ว
โคตรเฮียเลยเฮียแต่มันเยอะจริงนะมัน3ตัวเลยนะ ไม่ไหวไม่ไหว
อย่างไร นี่
ต้องเปิดโปรนั่นแหละต้องเอาโปรซื้อมีเว็บแนะนำป่ะ
มี
เปิดโปรแบบมอง map ไกลอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเนี่ยเฮียหิวเพื่อนหิวเพื่อนหิวไปยันบ้านมันโดนสวนเพื่อนโดนสวนเพื่อนตีโดนตีเรียบร้อยเฮียตามเขาไปแจกเขา ตายเพื่อนกูตาย
ชะตากรรม
เฮ้ยแวนไอ้เฮียยังไม่จบอีกเหรอไฟเนี่ย
ฮะแบมไปทำอะไรแบม
แวนมาทำเฮียอะไรบนมึงเรียนมึงอยู่ล่างไม่ใช่เหรอ
มันจะไอ้นี่หรือเปล่ามันจะไปแย่งเข้าฟาร์มหรือเปล่าหรืออะไรแต่มันก็ไม่ควรอ่ะมันไม่ใช่ตัวฟาร์มอ่ะมึงไปทำเฮี้ยนั่นแหละมึงไปยืนเลนดิแวนเลนล่างมึงง่าไอ้สัตว์
พี่
มึงว่าแต่บนแวนอยู่นะไปแล้วกู
ไอ้เหี้ยไปแย่งกันฟาร์มแล้วล่าสุดไอ้เหี้ยแพทใหม่
เอาแล้วเอาแล้ว
เราไม่เล่นนานเราไม่เล่นนานพี่
เอาแล้วเอาแล้วเทคนิคใหม่เทคนิคใหม่ไอ้เหี้ย
เราไม่เล่น เออใช่เจอใหม่เราเจอมาสองตาแล้วนี่ใช่ป่ะเราเจอมาสองตาแล้วเออมันเทคนิคใหม่พี่ไม่รู้ไง
เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ลืม เราอาจจะไม่คุ้นเคยไปสมัยนี้เขาอาจจะแบบไม่เอาไม่อะไรแล้วคือแบบมันต้องช่วยกันมาแล้วแวนมึงจะแย่งปลากูทำไม
ใช่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่เทคนิคใหม่แล้วนะพี่ว่าแปลกๆละ
<laughs>
แปลกๆแล้วนะพี่ว่าแปลกๆอะ <laughs> ดูเหมือนว่า step นี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเฮีย
มันยืนยิงนิ่งไม่ได้
เฮียแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเดือดแล้วเว้ย
เอาแล้ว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 แวนกูไม่สนใจโลกด้วย
เดี๋ยวดูก่อนมันสนใจหรือเปล่า
เฮ้ยมันไปข้างล่างแล้วดูดิมันจะกลับขึ้นมาหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวถ้ามันไม่โดนบ่นมันจะกลับขึ้นมาเราดู
พี่
อะไรอะเอาเฮียละ
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้ว
เฮ้ยได้พี่ว่าได้
สองพี่ดูสอง
แล้วกูแตกหนึ่งไปหนึ่งแล้วอุ้ยมันเพิ่มเลือดอ่ะมันฮิวอ่ะ
ไปพี่ถอยถอยพี่ถอยถอยถอย
ไม่ ทันไหมน้อง flicker ไป
เชื่อป่ะพี่
เอาแล้วกูเอา
ไปไอ้เหี้ยถ้าโดนได้สัตว์เด้
สูตร แล้วกูเอาสูตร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  สูตรยอสูตรยอสูตรยอแม่สูตรยอสูตรยอนะปานฮะ อะไร
พี่เกือบตายนะ
ไม่ตายพี่ตายที่ไหนแล้ว มึงก็พูดไปเนาะฮะกูอะ
เฮ้ยพี่ตรงนั้นพี่ปลอดภัยอ่ะพี่
นายพี่ฟิว
อุ้ย
<laughs> ดูแหวนดูการเดินทางของแหวน <laughs> หำ
เออแววกา
ดูชื่อมันหำดำกำหดอะไรของมึงเนี่ยสัตว์ ที่โดนบ่นทีเดียวไปเลยอ่ะไม่เอาแล้วอะไรอ่ะ <laughs> อุตส่าห์แอบลอยมาตั้งนานแหวนกูแตก
คลิปมันยังไม่มาพี่มาช่วยผมพี่
มาไปเชื่อมันก่อนแล้วกัน
กูมาดิ2-1กูก็เอาอ่ะมึงมาดิเนี่ยกู แล้วกูจับแกแล้วกูจับ
แล้วกูพุ่งแล้วกูดักหน้า
เออแล้วพี่กูพุ่งไงแล้วพี่กู
แล้วกูดักหน้าปุ๊บแล้วกูอันตีปั๊บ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 
มาแล้วกูดึงโดนไงแล้วทำไมอ่ะ
เรียบร้อยไงเป็นไงเรียบร้อย
ตอนนี้ไม่มาว่ะแก๊กไม่มาเลย
ใจเย็นๆน้องตั้งสติตั้งสมาธิก่อนที่จะเข้าห้อง
แต่เรามา
กลัวไปทำไมพี่แค่คว้าบ้องเฮ้ย
ไอพี่ นี่ไง
<laughs> ชิบหายอ่ะปล่อยก่อนน้องไปก่อนไปก่อนทำสติทำสมาธิก่อน
กบบ้านเนี่ย ไอ้ยาอายว่ะวันนี้อายว่ะเฮ้ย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 ยืนนิ่งแล้วเว้ยยืนนิ่งอยู่บ้านแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแวนเป็นไง
ไม่เพื่อนแหวน
แวน ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วงอนแล้วเหี้ยดูเพื่อนด่าไอ้สัตว์
เออเฮียงอนแล้วอ่ะมันก็เขาถามไม่เฉยเขาไม่ได้ว่านั่นน่ะเขาถาม
ใจเย็นดิ อุ้ยเหี้ย
มานี่ พี่นี่ทางนี้ทางนี้พี่ทางนี้
เฮ้ยพี่โดนเทวนาถอยู่น้องใจเย็นไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้โดนเทวนาถอยู่ ไม่ไหวไม่ไหว
มานี่อีก
งั้นก็จัดไปช่วยเอาป้อมช่วยตีแตก
กูคิดถึงมึงอ่ะมึงจะหนีจากกูกูก็ดึงมึงกลับมา
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
เขาเรียกว่าดึงเอาไว้ยื้อเอาไว้
ใช่ใช่ยืมมันเป็นปีละ <laughs>
เฮ้ยแวนมาแล้ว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 เป็นไงล่ะกู
เอาคลิกซี่ปะ
นี่อยู่ในพุ่มอยู่พุ่มไปไหนไม่ได้อยู่ในพุ่มนี่พี่
คลิกซี่คลิกซี่เอาคลิกซี่ก่อน อะไรอ่ะเฮ้ยมัน AFK มัน AFK ไอ้นี่มัน
โอเค
AFK ใช่
โดนทีเดียวเพื่อนกูไปอยู่เลบานอนเลยเฮีย
เอาเลยไปล่ะดึงมาดึงได้ปะ
อย่าเพิ่ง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 เพิ่งรอ
อุ้ยสองตัวเลยนะ เอาเหี้ยอะไรอ้าว
ไอ้เหี้ย ดึงได้ดึงได้พี่ดึงได้ดึงได้เอาเดี๋ยว
ไอ้ ไอ้มันมาคลิกซี่มาไอ้สัตว์อ้าวตายไอ้สัตว์
กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูจุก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 แล้วกูไป
แล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงก็อย่าลืมนะมึงดึงรถถังมานะไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์อุ้ยพี่เข้าป้อมไอ้ตอนแรกกูก็จะไปละไอ้สัตว์เรียบร้อยกูชะตากรรมกูไอ้สัตว์ไม่น่าเลย
อายอายอับอายอับอาย ทรมานจริง
เออคลิกซี่มาคลิกซี่มา แล้วคลิกซี่แม่งมา แล้วโดนกูคลิกซี่แม่งโดนกู เฮียละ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 
มานี่นี่วอลฟิกเกอร์ใส่มึงเลยเป็นไง
แตกอุ้ยได้ว่ะได้สอง
เฮ้ย เชี่ย เชี่ย
ไปแล้วกู
เชี่ยพี่กูโหดจัด
ไม่นี่ด้วย
พี่มาบน พี่ฟ้ากลับบ้านไปพี่ฟ้ากลับบ้านไป
ไม่วาร์ปด้วยกูแบบดูเลือดไม่รู้มีดูเลือดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวบอกดูเลือดไปก่อนเหมือนโสด4 ปีแต่บอกเพิ่งโสดเมื่อวานแต่บอก4 ปีไปก่อน
เออสดมาแล้วนะ4 ปี
เออ
ไว้ล่อไว้ล่อ ไปกูดึงผิดเพื่อน ไม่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 
อะไรอะ
ไม่
อะไร ไอ้เหี้ยไม่น้อง
พี่
เฮ้ยแล้วกูอ่ะแล้วกูตามมาช่วยไอ้สัตว์แม่งเอ้ยไม่น่ามาช่วยเลย มาดิมาดิ <laughs> ตาดิดงง งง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 ง
พี่ไปกับผมมาดิ ไปล่างอะพี่ไปล่างไปเคลียร์ไปเคลียร์เฮ้ยนี่ไง ดาร์กเลยเยอะเลยพี่ ประมาณนี้ก่อนไม่ให้ฟาร์ม อุ้ยเชี่ยพี่ยิงแรงจัด
ก็เสร็จ แรงมาก
วันผมแทงให้ แล้วเพื่อนกูเข้าไป2 คนไง จะบอกนะมึง AFK 2 คน
เรียบร้อยแตกเพื่อนกูแตกไปละเรียบร้อย
เกมนี้แม่งมีอยู่3 คนจริงๆนะ
อ้าวแฟนโดน
แย่จังอุ้ยเหี้ยแรง
อุ้ยไม่ไหวว่ะน้องไม่ไหวไม่ไหวอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมัน โถมจัด
โหมันโถไม่ไหวยังไงไม่ไหวเฮีย2 คนนี้มาอีก จีจี
โอ้กูว่าแพ้ว่ะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้
อุ้ยฟิกเกอร์เข้าไปด้วยเฮีย
เรียบร้อยแวน อะ AFK ตั้งนานแล้วมึงไม่ต้องใส่ใจเลยแวนอะแต่ว่านาตยาได้อยู่แต่ว่ามันแค่เล่นไม่เก่งและไม่มีบทบาทแค่นั้นเอง
<laughs> มันรู้ตอนท้ายเกมว่าทีมเรา
เออกูเพิ่งรู้ว่ามีนาตยานะเพราะไปแต่ละไฟไม่ค่อยเห็น
สองทางยากละ
เฮ้ยนาตยา
อ้าวแต่มันไม่เข้าแต่มันไม่เข้า
เออได้อยู่โอเค
มึงฉีดไปไหนอะเพื่อน
ฉีดคลิปไง พวกมึงเจอแล้วกูเก็บหนึ่งแล้วกูเก็บกูมาหัวกูมาเหนือแล้วกูมาเหนือกูจะไปใต้ด้วยตอนเนี้ยแล้วกูจะไปใต้เอ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นนะดีนะที่กูฟังคลิปไว้
อุ้ยยีไปแล้ว
<laughs> ดีนะกูฟังไว้แล้วอ่ะ
ไปมาเพื่อน
มันเอาไปแล้ว เอ้ยเอาเลยเหรอเพื่อนมันตายแค่ตัวเดียวเองนะน่ะตายแค่สองตัวแล้ว
ไปมาเพื่อน
มันเอาเลยเหรอเพื่อนโอ้โหชิบหายแล้ว ถอยก่อนก็ได้เคลียร์คลิปก่อนเพื่อน
น่าจะบอทสองบอกว่าเหี้ย
เอออาจจะบอดสองนะกูดูทรงแล้วนะ
มาให้ดูดหน่อยดิ
อุ้ยเชี่ยตกใจบริษัท พูดปั๊บมาปุ๊บ แล้วโดนกูไง สัตว์เอ้ยโดนสตันไอ้เหี้ย
ดูสอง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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยตายหมดตายหมด
ทีนี้มึงก็3 เท่ากูละ
ได้ละได้ละเราเริ่มมาแล้วเราค่อยๆเล่นไป
มึงมานี่
สวย
ดีละดีละ
มันเริ่มแหลมมันเริ่มแหลมมันเริ่มเป็นเหมือนเราตอนแรก <laughs> โอ้ไปทันปะเนาะไฟนี้กูไปทันปะเนาะ
นี่ดูดให้ดูดให้ดูดให้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวยตายสามตายสาม
แทงให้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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แทงให้แทงให้ตีป้อมตีป้อม
กำลังไป let's go let's go
แตก
เฮ้ยสวย
ไอ้เหี้ยแทงจนวินาทีสุดท้าย
กว่าจะจบไอสัตว์
อุตส่าห์ดึงดูดให้เมื่อกี้